นี่ครับปัญหาที่เราต้องรื้อกันทั้งคันนะทุกคนคือแม่งน็อตสองตัวเนี่ย แค่เอาเนี้ยออกโอ้โห คือ
ได้จนถึงชนเลยอ่ะ
เกือบชนนู่นเลย นี่ครับวันนี้พี่เก่งพามา หาอะไรเล่นนะครับที่ร้าน เอ็น เจ ที ชอเจริญยนต์นะครับ ถึงแล้วครับทุกคน ครับกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ร้าน เอ็น เจ ที นะครับเราจะมาทำเบาะกันครับเบาะเดิมของ Forza นะครับคือมันเปิดได้แค่นี้นะครับแต่นี่ครับคนทำบอกว่าวันนี้จะเอาขนาดไหนพี่เก่ง เอาให้สุดนะครับมาดูกันว่าจะสุดขนาดไหนนะครับสำหรับ Forza เดี๋ยวเราจะจบปัญหานะครับเบาะตีหัวนะครับ โดยพี่เก่งนะครับ เอ็น เจ ที ชอเจริญยนต์ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องถอด U-box ออกก่อนนะครับผมเลยต้องรื้อแหลกออกทั้งคันครับทุกคนนี่เลยอุปกรณ์ที่ถอดนะครับคือถอด U-box แหลกแล้วก็เบาะนะครับนี่เลยรถผมตอนนี้สภาพเหลือแค่นี้ครับช่างเก่งครับช่างเก่งรังสิตนะครับทีมงานของ เอ็น เจ ที ครับผม เอาออกหมดทั้งคันแล้วครับทุกคน โหไม่เหลือซากแล้วครับ Forza ผม ดูดิทุกคน สภาพ ขี่อย่างนี้ในกรุงเทพเป็นไรปะเนี่ย
ด่านนี้
<laughs> จ่ายิ้มเลยเหรอปัญหาเบาะโลกแตกนะครับมันจะหมดไปแต่ดู รื้อยับเลยเราต้องถอดนี่ครับดูพี่เก่งฝั่งนี้ต้องถอดด้วยไหมเนี่ยพี่เก่งฝั่งนี้ก็ต้องถอดนะครับนี่ครับปัญหาที่เราต้องรื้อกันทั้งคันนะทุกคนคือแม่งน็อตสองตัวเนี่ย ซ้ายกับขวาเนี่ยคือรื้อทั้งคัน โหแม่งโคตรตัวปัญหาเลย แค่เอาเนี้ยออกโอ้ สุดจัดหลังจากตอนนี้นะครับก็จะเป็นสูตรของทางร้านนะครับเราจะไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเอาไว้ใครจะทำก็เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรของพี่เขาไว้สามารถทำนอกสถานที่ได้นะครับเขาคิดกิโลละสองบาทก็คือปัก จี พี เอส ออกไปเลยวิ่งไปเท่าไหร่ก็คิดกิโลละสองบาทแล้วก็ค่าทำอีกห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนะทุกคนดูห้าร้อยบาทนี่ นี่ครับห้าร้อยบาทคือรื้อแม่งทั้งคันอย่างนี้นะครับนี่นะครับตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าขนาดที่มันจะเปิดออกไปครับเราพอใจหรือยังถ้ายังไม่พอใจเดี๋ยวพี่เก่งเขาปรับให้อีกรอบนะครับ ครั้งแรกก็พอใจครับไม่ต้องไม่ต้องปรับแก้แล้วครับครั้งเดียว พอใจเลยส่วนแบบว่าถ้าใครได้ลองแล้วยังไม่พอใจมันสามารถทำเพิ่มได้ไหมพี่เก่ง
ได้ครับ
นี่ครับคนทำนะครับพี่เก่งบอกว่าสามารถทำเพิ่มได้อีกมันได้สุดประมาณไหน
ขยับได้อีกตามใจชอบ ก็เกือบชนนะครับ
อ่าไหนขอดูภาพหน่อยได้สุดประมาณไหน
ก็เกือบชนนะครับ
อ๋อได้คือ
ได้จนถึงชนเลยอ่ะ
เกือบชนนู่นเลย
ครับ
อ่าก็ลองเลือกกันดูนะครับตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ
ก็จะ ของวางมันก็จะ ไม่ต้องอย่างเงี้ย ของเดิมมันต้องอย่างนี้ไงอันนี้ก็หยิบ
ใช่อันนี้ก็เข้าปกติเลยตอนวางของ นี่ครับ
วางของก็หยิบง่าย
ใช่ แก้ไขปัญหาโลกแตกครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาทำ ก็นอกสถานที่ก็รับ
ๆครับ
อ่า ก็กิโลละสองบาท
ครับ
ปักหมุดตาม จี พี เอส นะครับ พี่เก่งคือวิ่งไปทำให้ได้นะครับ ก็ในเขตไหนบ้างอ่ะ เอาใกล้ๆ หรือว่าได้ตลอดเลย
ก็ ไกลก็แพงตาม จีพี
อ่ะ
เอส
ก็คือเชียงรายก็ไป
ไปไปเที่ยวด้วย
เฮ้ย <laughs> ต้องอย่างนี้ครับ เชียงรายก็ไปนะครับ เพื่อไปทำเบาะ นี่ครับ ทีมงานของ เอ็น เจ ที ครับผม เรียบร้อยครับ ภารกิจแรกของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบรถต่อครับ ตอนนี้นะครับ ก็หมดปัญหาโลกแตกแล้วครับทุกคนดู เปิดได้เยอะกว่าเดิมเลยครับ แล้วก็เก็บของได้สบายง่ายขึ้นแล้วครับ ต้องขอบคุณพี่เก่งครับ เอ็น เจ ที นะครับ โอเคทุกคน